หลังจากเรียนรู้เทคนิคไปอย่างมากมายบอกเลยว่าจำไม่ได้ แต่ด้วยฮีโร่มันเล่นง่ายก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก เอาติดติดติดอ่ะไปได้สักที ในเกมนี้น้องไคเซอร์ของเรารับบทเป็นสายฟาร์มป่า
จัดไปน้องชาย
ฝากเลนกลางด้วยนะเพื่อน
เออเออไปเถอะ
ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าดิบชื้น ที่ตามโขดหินจะมีสัตว์ร้ายแฝงกายซ่อนอยู่ เดี๋ยวตอนนี้ผมมาหลบที่พุ่มไม้ก่อน ต้องคอยสังเกตการสัตว์ดุร้ายที่จะโผล่ขึ้นมาทำร้ายคุณ
สวัสดีครับ
เชี่ยตกใจหมด
แล้วมึงมายืนอะไรตรงนี้เรา โอ้โหดจังครับ
เอามึงแซวกูเหรอได้
แค่นี้ทำเขิน
วู้สดชื่น
มันมาแล้ว มันมาแล้ว เอาแล้ว มาแล้ว มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยตีเขาไปทั่ว
ความสิ้นหวังจะช่วยรับคมดาบของข้า
มึงไปรับกับหินข้างๆก็ได้ มาตีกูทำไม
วู้สดชื่น เอาคมดาบไปกินเชี่ยเชี่ยมาเยอะมาเยอะเข้าไปกูก็ตุยดิมามึงมาเด้มึงมึงมา
เอาเอาเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าหนีดิวะ นึกว่าจะแน่เอาเปล่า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 เข้ามาดิเอ้ยมึงมาดิมาดิ
มาดิเข้าไปดิในป้อมมาเอ้ยมาดิ สายยี่สิบห้าอาเคอร์เบเกอร์วันสายยี่สิบห้าอาเคอร์เบเกอร์วันลบห้าสิบยิงเพื่อหวังผลเป้าหมายกำลังจะเข้าเขตป้อมเป้าหมาย
เออ เออรู้แล้วยิงอยู่ ปิ้ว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 เนี่ยปิ้ว เออมันตายแล้ว
หมุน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 
เออมึงพอได้แล้วกูเวียนหัว เดินผ่านเฉยๆ
ตายซะ
เดินผ่านเฉยๆกูเดินผ่านเฉยๆ
ผมดาบปลิดชีพ จุ จุจุตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
มึงให้กูผ่านไปแต่แรกก็จบแล้ว
เฮ้ยคิวก็ไม่ได้งุดงิดงุดงิด
มันมาแล้ว
ใจ
นั่นมาลงที่กู
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วย
วู้ สดชื่นวงแหวนวารี
อุ๊ย
ปัญญา
ยังมีอีกกระบวนท่าที่เจ้าต้องเจอกระบี่วายุเปิดเกราะนักรบคงกระพัน
ไม่ชิ่งหากู ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วโอ้ย โอ้ยถ้าไม่ดีต้อง rocket jump นี่
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
มีปิ้ว ปิ้วปิ้ว
ไม่เจ็บ
ตูมโอ้ย
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บบุกอัดข้าศึกด้วยอาวุธทุกสิ่งที่เรามีทะลุไม่ทะลุยังไม่หยุดยั้งกระบี่วายุเรียกเกราะนักรบคงกระพันไม่เจ็บ
หมุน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 เฮ้ยมาจากไหนวะปิ้วปิ้วเราถอยก่อน ถอยจำถอยกลับไปปิ้วปิ้ว
ตอนนี้ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยไม่เจ็บ บ้าจริงข้าปล่อยผู้คนชั่วหนีไปได้
นั่นกูอีกแล้ว
วันนี้กระบี่ของข้าต้องล้างด้วยเลือดของพวกแกวงแหวนวารีอัญเชิญเกาะนักรบคงกระพันพวกแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
ไฟฟ้าแสนโวลต์ เออรู้แล้ว รู้แล้วเออเอาเลยเต็มที่ตามไป ตามไป
หนีไปก็เท่านั้น
เออ เออ เอาเลย
ตายซะ
แกจะหนีไปไหน
กระบี่วายุวงแหวนวารีอัญเชิญเกราะนักรบ
เปิดโล่รอบตัวไม่เป็นไรกูมีโล่
เอาละจะเริ่มแล้วนะ
แข็งแกร่งยิ่งนักโจมตีไม่เข้าเลยอ่ะ
มาดิมาดิเฮ้ยมึงลุมกูนี่ว่าเฮ้ย ไอ้นี่ก็หมุนอยู่นั่นแหละ
เยี่ยมมากเจ้าเบเบลด
เบเบดพ่อมึงอะเดี๋ยวก็ทีทูวันโกชูดเลยนี่
รายงานศูนย์บัญชาการตอนนี้ผมอยู่ในเขตแดนของข้าศึก
เออ รับทราบ ทราบรับเปลี่ยน
ปิ้วพ่องอะ
ปิ้วโอ้ย ไม่ตายครับไม่ตายเราตายแล้วครับ
ไม่ตายเหรอนี่ บุกอัดฐานทัพข้าศึกด้วยอาวุธทุกสิ่งที่เรามีทะลุไม่ทะลุยังไม่หยุดยั้ง
เออกูก็ช่วยมึงตีอยู่เนี้ย
ทะลุไม่ทะลุให้ทะลุเลยโจมตีเป้าหมายมัวทำอะไรกันอยู่
กูช่วยมึงอยู่ เออรู้แล้ว มึงเห็นกูวิดพื้นอยู่มั้งกูก็ตีให้มึงอยู่เนี้ยนะสักทีรำคาญมึงเนี่ย
แล้วแล้วโจมตีเป้าหมายสิขอบคุณเพื่อนพ้องที่ร่วมรบกับข้าข้าจะไม่มีวันลืมศึกนี้เลย
เออ โชคดี อย่าลืมกินยาละมึงอะ
และนี่ก็คือโรงเรียน HOK ตอนไคเซอร์ฮีโร่สาย fighter assassin ที่เล่นได้ง่ายและเล่นได้หลากหลายรูปแบบ ในตอนหน้าเพื่อนๆอยากให้ทำฮีโร่ตัวไหนสามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลย และก่อนจากกันในคลิปนี้ ใครที่อยากติดตามข่าว Honor of Kings สามารถไปกดติดตามพวกเราได้ที่เพจ HOK เดลี่ นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ